สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้หมอรวยก็ได้มาตามแนวทางแม่ตุ๋ยกับลูกไส้แม่ตุ๋ยให้แล้วเด้อนะครับ พอดีได้ยินข่าวว่าแม่ตุ๋ยเพิ่นฝันแล้วนะครับฝันดีช่ำนะครับเพิ่นว่า มา ทายเด้อหมอรวยเพิ่นว่านะครับหมอ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักแล้วฝันเป็นโตนะครับหรือฝันแบบใดเฮาลองมาติดตามกันนะครับ แม่ตุ๋ยกำลังหดผักอยู่นะครับอ่ะก็ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศสวนไปพร้อมเด้อพี่น้องนะครับ ให้ชมไปก่อนนะครับ เพราะว่าทางช่องก็ต้องการเวลาจักหน่อยนะครับเนาะ ก็จะได้เงินเขา YouTube เนี่ยก็เวลาแปดนาทีขึ้นไปเด้อนะครับ ให้ดีอยากให้สิบนาทีนะครับต้องสิได้ ตัดโฆษณาได้เด้อนะครับก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ว่ากดข้ามโฆษณานะครับ หรือเบิ่งจักหน่อยแล้วก็ต้องค่อยข้ามก็ได้เด้อนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องน้อยๆของหมอรวยนะครับ เป็นกำลังใจให้หาแนวทางดีๆมาฝากมาตอดมือเก่านะครับ อืม นี่ก็พาชมสวนของแม่ตุ๋ยจักหน่อย นะครับเบิ่ง สวนกะหล่ำเพิ่นก็งามงามนะครับ เริ่ม เริ่มจะปิดหนทางกันได้ครับกะหล่ำเริ่มล้นออกมาแล้วนะครับ เริ่มจะล้นเริ่มจะงาม ผักซี่ปอมก็งามงามครับนี่ นี่วิธีคุมเพิ่นนะครับเพิ่นใส่เหล็ก เหล็กเส้นออกมาแบบเป็นโดมนะครับ แล้วก็ ถึงแสลนเฉียวเด้อนะครับผักอ่อนใส่วิธีนี้ของพอลี่ก็ได้คือกันนะครับ สำหรับผู้อนุบาล อนุบาลผักใหม่ๆเนาะนะครับ นี่ผักซี่ปอมก็งามงามพี่น้อง ซีป้อมก็เขียวดีนะครับมงม่วงกำลังเป็นหมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปทำ ความฝันแม่ตุ๋ยเพิ่นนะครับ ว่าลูกชายเป็นฝันไปนะครับ อืมหอมก็งามเขาลงหัวแล้วพี่น้อง เริ่มหัวแดงแล้วเริ่มลงหัวแล้วครับเอาพันได้เนี่ย อืมอันนี้เบี้ยตั้งชายนะครับนี่เบี้ยตั้งชาย อืม โน้น้ำอะไรแห้งนะแม่ตุ๋ยเนาะ ไหลพ่อค่อยๆเนี่ยนะครับ เอาหวังยังเนี่ย <laughs> ลำไยเขี้ยว โอ้บักลำไยเขี้ยวพอตุ๋ยห้องพอลี่ของพี่น้องว่าเป็นห้องแม่ตุ๋ยเลย <laughs> เพราะชื่อว่าอัน แม่ตุ๋ยเลยเป็นพ่อตุ๋ยอยู่ซะนะนะครับ หนังก็เลยควายใช่ไหม
น้ำแม่นี่แหละมันนานแล้วจังซี่ล่ะ
อืม เลยน่าแล้วนะครับอืม คือได้ยินข่าวว่าแม่ตุ๋ยฝันดีครับเราทำขึ้นเนี่ย
ฝัน <laughs>
เราเลยแม่ว่าเป็นยังว่าต้องถอดเลยครับ
เอาเลยติ
เอาเลยแบบนี้แหละต้องธรรมศาสตร์ดี
เออฝัน ฝันเป็นตัวเด้
เจ้
ฝันว่าเลขออกแล้วออกแล้ว <coughs> สี่อันสี่หนึ่งพะนะมันก็ฝัน ก็เลยว่าเอ้า
อืม
นี่ อันนี้ให้เขาสี่สองมันคือออกสี่หนึ่งหรือว่าจั่งซี้ในความฝัน
ไม่ฝันเด้ครับ
อือ คือว่าอั่น เป็นสี่หนึ่งเนาะบัดนี้อั่น ความหมายนั่นพ่อใหญ่นี่บอกเขาสี่หนึ่งนะ คือฝันได้สี่หนึ่งเนาะเอ้ยบอกเขาสี่สองคือฝันได้สี่หนึ่งเนาะว่าซั่น
เออ ครับ ในฝันไม่ไม่ตุ้ยได้ซื้อป่ะ หรือมิตรวาเรียกออกตัวนี้ซื้อ
บ่บ่ทันซื้อหยังเลย
อืม
ฝันว่าเลขออกสี่หนึ่ง
ครับผม
ในความฝันว่าอั่น คนเทแล้วเลขออกสี่หนึ่ง
เฮ้เลยใช่ไหมอืม
เดี๋ยวเบิ่งว่าแตกแซวๆเขาโศกันว่าเลขออกสี่หนึ่งสี่หนึ่ง บัดนี้เลยว่าเอ้า แม่ยายลีเพิ่นก็ให้อัน เอฟ ซี สี่สองเนาะบัด
เออ
มันคือเป็นสี่หนึ่งหั่นในความฝัน
อืม
ฝันสั้นๆซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำนี่นะครับเนาะ
ผู้เมียขึ้นมาฝันว่าสี่หนึ่งบ่แม่นบ่วะ
แม่ตุ๋ยเคยฝันแบบนี้ปะ
ต้องบอกหมอรวยกันนะว่า
อืมมันต้องบอกเด้พอยังหามันเคลื่อนลง นะครับก็เป็นไปได้เนาะ
มันใส่กันกับเลขพกพญาลีอยู่นะเนาะ
เนาะ มันก็พอซื้อนะครับสี่สอง สี่หนึ่งซ้ำนี่นะ
ฝันได้สี่หนึ่งตัวเดียวเลย
อืมแม่บ้านเพิ่นฝันเพราะว่าแม่ตุ๋ยแล้วคนฝันแม่นนะครับ
ฝันว่าสี่หนึ่งว่าเลขออกแล้วสี่หนึ่งน่ะว่า
ครับ
ฝันสั้นๆซ้ำนี่เลย
ซ้ำนี่เลยมาครับ
แม่น
วันนี้ได้
ฝันว่าเลขออกสี่หนึ่งนี่ล่ะ
วันนี้ได้เพราะว่า
มัน
พุ่มเพิ่นดีได้พุ่มพอลี่
มันใกล้สี่สอง
เคยมีผู้มาบอกประจำ
ฉันไม่คิดว่า
แล้วยายก็มีส่วนใหญ่เป็นแม่แม่ตุ๋ยมาบอกความเนาะ เพิ่นอาจจะมาเตือนเฮาก็ได้เนาะ
ฝันสั้นๆซ้ำนั่นล่ะ
ครับผม
ฝันว่าเลขออกแล้วออกแล้วสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
มันอยู่นี่คือให้ เอฟ ซี สี่สองมันก็เป็นสี่หนึ่งเนาะบัดนี้
ครับ
แล้วก็ฝัน
เอาเดี๋ยวมาเลยขึ้นตัวเลข
ฝันสั้นๆซ้ำนี่ล่ะ
ตอนนี้แล้วเราไม่ตื่นเนาะ
เออสี่หนึ่งหนึ่งสี่จังซี่ล่ะ
ครับเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้ชัดๆเด้อนะครับ
ฝันได้ซ้ำนี่ล่ะ จักสิแม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้
อืม เนาะผมก็ว่าแล้วแม่นว่ามีไผฮู้ดอก
แม่นอยู่
แต่ว่าเฮาก็ต้องบอกว่าบอกหา
ถ้ามันเข้า
เสียวเออหามันเข้าหาเสียวโอกาส เอฟ ซี เพิ่น หาเพิ่นได้สี่สองเฮาอยากซื้อสี่หนึ่งนำครับผมเอาขึ้นตัวใหญ่แดงๆให้เลยเด้อพี่น้องนะครับ
ฝันได้ เออมันใกล้กันเนาะ ฝัน ฝันได้สี่หนึ่งซ้ำนั่นล่ะฝันสั้นๆซ้ำนี่
ครับผมเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้
หนึ่งสี่สอง
อ้าวตามนั้นเด้อพี่น้องนะครับแม่ตุ้ยก็ ฝันแล้วว่าเลขออกดีใจกันแตกแซวแซวนะครับ ว่าสี่หนึ่งเด้อนะครับผมเอาลงให้เลยตัวแดงจึ้งครึ่งตัวบางไง สี่หนึ่งของแม่ตุ้ยในวันนี้เด้อนะครับ บานนี้พอลี่ก็บอกสู่ฟังว่าฝันเกี่ยวกับพี่เขยกัน พี่พี่อ้ายพี่เพิ่นเนี่ยเนาะเพราะแม่นพี่เขยเนาะ
อ้ายเพิ่น
อ้ายแท้ๆเลยเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
อืม
นะครับเดี๋ยวเราไปถามพอลี่ต่อว่าพอลี่เพิ่นฝันเกี่ยวแบบใดว่าสี่หนึ่งคือกันอยู่ นะครับแต่ว่าตัวเพิ่นเน้นสูตรถอดรหัสเพิ่นก็ยังสี่สองคือเก่าเด้อนะครับนี่เด้อนะครับอันนี้ความฝันของแม่ตุ้ยเด้อนะครับฝันว่าเลขออกสี่หนึ่ง คนห้องกันแตกแซวแซวว่าเลขออกสี่หนึ่งเสียดายว่าซั่น แม่ตุ้ยเอ้าเลขพอลี่คือสี่สองว่าซั่นนะครับ บาดแม่ตุ้ยมาฝันว่าเลขออกสี่หนึ่ง ตามนี้เด้อนะครับสำหรับในทางแม่ตุ้ย ก็สี่สองสี่หนึ่งอย่าลืมนะพี่น้องมันไกลกัน ครับอันนี้เป็นความฝันแม่ตุ้ยเป็นคนฝันแม่นได้แม่ตุ้ย ฝันหน่อยๆจังซี่หน่อยแต่ก็มันแม่น แม่นว่าแม่ตุ้ยฝันหน่อยๆทำนี่บ่
ฝันซ้ำนี่ล่ะ
อืม
บ่ได้ฝันยาวเด้
บ่ได้ฝันยาวเนาะ
แล้วก็หุ่มเมียขึ้นฝันเราสิแจ้ง
วันที่แกล้งทำนี่แม่นเลยเวลานี่
ว่า แม่น
อืม
ฝันสั้นๆซ้ำนั่นล่ะ
ฝันสั้นเนาะ
ฝันว่าเลขออกที่หนึ่ง
ฝันว่าเลขออกสี่หนึ่งเด้อนะครับ
มันสิไปที่ใดมันใกล้ที่สองอยู่เนาะ
ครับมันไกลกันนะครับ
ที่หนึ่งที่สองสองตัวกันมันใกล้กันกับเลข
สี่หนึ่งสี่สองสองตัวซ้ำเนี่ยเลยพี่น้องนะครับเป็นตัวว่าฝากเน้นอีกตัวหนึ่งในเด้อนะครับสี่หนึ่งพอฝันว่าเลขออกสี่หนึ่งคนดีใจกันแตกแซวแซว แม่ตุ้ยเลยว่าแม่เลขพอลี่เคยสี่สองมาสั่นนะครับ แต่ว่าแม่ตุ้ยก็เคยฝันแบบนี้ว่าแม่ตุ้ย เคยฝันบ่เคยเห็นบ่
บ่ค่อยฝันแบบนี้ปานใดเดะ
บ่เคยฝันนะว่าเลขออกแล้วถือบ่ถือบ่รู้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็บอกไว้กันไว้เด้อนะครับเดี๋ยวไปถามพอลี่ต่อนะครับ
ครับ
ว่าพอลี่ ว่าพอลี่เพิ่นว่าจังได
มันใกล้ มันใกล้เลขพ่อใหญ่นี่ว่าหันสองสองเป็นสองหนึ่งเนาะหามันเป็นคือเก่า
อืม แม่นแม่น
สองกับสี่
ว่ามันก็
พ่อใหญ่นี่ฝันอยู่แต่ว่าเพิ่นมั่นใจเลขรหัส
เพิ่นมักเลขถอดรหัสมากกว่าเนาะแต่ก็ไปถามเพิ่นเบิ่ง มันเขาก็แม่ตื่นน่ะวะนะครับพ่อถามอยู่ เอาพอลี่ฝันวางไดคือไปเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งคือกัน ความฝันเด้อครับเนี่ย
โอ้ฝันว่าอั่นพี่ชายอั่นเพิ่นมาถามเพิ่นว่าเพิ่นเห็นกินข้าวเพิ่นเลยว่าอั่นห้วยมึงคือกินข้าวกินกับ หลายแท้มึงเฮ็ดเป็นบ่ล่ะมึงคือกินหลายแท้วันนี้
อืม
ก็เลยว่าว่าเฮ็ดเป็นอยู่บ่เฮ็ดบ่เป็นได้ดอก นี่ล่ะที่ตื่นจากฝันมาเอ๊ะพี่ชายเฮาก็ตายไป มันเป็นจังไดเนาะอีกอย่างหนึ่งเจ้าของไปเห็นเห็นใจตอนมันตายผู้เดียว
อืม
มันเลยสิจำหน้าได้ติมันเลยอยากมาหาที่เนาะ
โอ้อย่ามาบอกหามีโชคนำเด้อ
ก็เลย เลยไปเปิดโทรศัพท์เบิ่งที่ถ่ายรูปไว้ว่าอั่นมันมีหยังที่ถ่ายไว้
เกี่ยวกับเพิ่น
ตอนเออ ตอนเอากระดูกเขาเขาก็มีอั่น มีชื่อมีการตายการเกิดแม่นบ่ล่ะเขียนติดไว้
ครับ
มามาเบิ่งแล้วเอ้ามันคือใกล้เลขของกูแท้อั่น เลขอันมันเกิดวันที่สิบสี่
อืมเกิดวันที่สิบสี่
อายุ มันได้ไอ้ หกสิบเจ็ดปีมันเสีย
หก อืม
เกิดพศ สองสี่เก้าเก้า
สองสี่เก้าเก้าเนาะ
ครับ
เอาก็ตามนั้นเด้อนะครับ ความฝันพอลี่มันมาตรงกับแม่ตุ้ยตรงวัน
จังเพราะว่าจังได้คุยกันอยู่
ตรงกับวันเกิดเนาะ
เออตรงกับวันเกิดเขา
เอางวดก่อนมันก็พอลี่ให้สองสองออกสองหนึ่งอยู่ ก็
ครับครับ
ก็บ่แน่คือกันคือว่าอย่าทิ่มให้ซื้อ
ห้วยแน่แน่แน่สู่เลขกันถอดรหัสบ่ได้
บ่ บ่หมายความว่าให้ให้ซื้อที่สองกับเพื่อใจที่หนึ่งไปตุ้ยน้ำเนี่ยพอนเป็นเลขฝันน่ะนะ
เออแม่นแม่น แม่นแม่น
นะไปตุ้ยแล้วคนฝันแม่นผู้หนึ่งหามออกบนสี่สองออกลังสี่หนึ่งหามออกลังสี่สองออกบนสี่หนึ่งเฮ็ดจังได
โอ้แม่นแม่น
เนาะยังก็เกิดขึ้นได้เนาะพอลี่เนาะ
แต่ว่าบ่เลี้ยงพ่อใหญ่ลี่มั่นใจแต่เลขถอดรหัสอย่างเดียวเลย
เด้หามาถอดรหัสเด้อนะครับพอลี่
ครับ
แต่ว่าแม่ความฝันแม่ตุ้ยคือสี่หนึ่งนะครับเลขออกเพิ่นว่าเลขออกสี่หนึ่งนะครับ หมอเลยเขียนตัวใหญ่ตัวแดงๆจึ้งครึ่งให้เลยถ้าเขา หมอเลยเขียนตัวใหญ่สิก็บ่ค่อยอยากพลาดมาเลยเด้อ ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับสี่หนึ่ง
แต่ว่าเว้าเรื่องฝันยอมรับอยู่ว่าผู้นั้นฝันแม่นอีหลีอยู่นั่น
หนึ่งสี่ แม่นเนาะพอเนาะแม่ตุ้ยฟันแม่นเนาะ อ่าขอบคุณพอลี่หลายครับแม่ตุ้ยหลายที่แบ่งปันนะครับความฝันดีๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ลองเบิ่งเด้อนะผู้ใดมาความฝันของแมรี่เอ้ยแม่น
นี่
ของพอตุ้ย พอตุ้ยแมรี่
<laughs>
<laughs> พอลี่แม่ตุ้ยเออถึงแล้ว
โอ้ ยกโป้ให้เลยเอกลักษณ์ของหมอรวยนี่มาอยู่เรื่อยไป
มุกมุกพี่น้องเป็นมุกก็เชื่อดอกนะ
เออ ครับครับ
เอาโชคมันมาเด้อนะครับไปให้มานำ พอ ลี่เมียตุ้ย
โอ้ย
ว้ายได้ได้ดอกมาเลยก็ได้เชื่อเรียกว่ากลับอะไรได้มาเลยเนี่ยมันกลับไว้ก็เสียง อ้าวขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ